สวัสดีค่ะ รายการค้าต่อไปนี้นะคะ ยังเป็นเคสต่อเนื่องมาจากการขายเชื่อบริการของวันที่ 5 กุมภานะคะ และเป็นการลงบัญชีอัตโนมัติระดับกลุ่มของฐานข้อมูลนะคะ รายการวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ให้บริการติดตั้งระบบ Data Warehouse เป็นเงินเชื่อให้กับบริษัท K-Motor งวดแรกนะคะ มูลค่า 100,000 บาท ออกเป็นเอกสารใบส่งของทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SV 0001/00002 นะคะ เพื่อนำไปให้ลูกค้าเซ็นรับบริการค่ะ หัวข้อนี้ตรงกับ Case Study ชุดที่ 1 นะคะ หน้าที่ 26 เราจะไปดูโปรแกรมกันเลยนะคะ เรายังอยู่ที่ระบบขายนะคะ คลิกปุ่ม Workflow แล้วก็เลือก Invoice งานบริการ หัวข้อ 2.2 ขายเชื่อค่าบริการค่ะ เรายังใช้เล่ม 0001 นะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ เข้ามาแล้วจะเห็นว่ามี Invoice ไปแล้ว 1 ใบ คือรายการวันที่ 5 กุมภานะคะ เรากดปุ่มเพิ่มหรือ F3 นะคะที่คีย์บอร์ด รายการวันที่ 10 กุมภานะคะ ลูกค้ายังเป็นบริษัทเดิมคือ K-Motor ค่ะ รหัส C2 นะคะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ 53,500 บาทแล้วนะคะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษีหรือไม่ตอบ yes นะคะ ลงมาที่ด้านล่าง คอลัมน์ P กับ F นะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นตัว P หรือเป็นตัว F เราต้องใส่ให้ถูกต้องค่ะ ต้องใส่เป็น P นะคะ คอลัมน์ T นะคะ ใส่ 3 ก็คืองานบริการ สำหรับสินค้านะคะ ใส่จุด Enter รายการนี้เป็นค่าติดตั้งระบบData Warehouse ซึ่งยังไม่มีนะคะ เราจะเพิ่มสินค้าใหม่ค่ะ F3 เพิ่มค่ะ สินค้าตัวนี้เป็นตัวที่ 7 แล้วนะคะ G7 ค่าบริการติดตั้ง Data Warehouse นะคะ ชนิดสินค้าก็เป็นบริการนะคะ รหัสกลุ่มสินค้าต้องเป็น 02 ก็คือกลุ่มงานบริการ ไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ หน่วยหน้ามาตรฐานใส่จุด Enter เป็นครั้งนะคะ ราคาขายมาตรฐาน จริงๆแล้วราคาจะมากกว่านี้นะคะ เราอาจจะใส่ 100,000 เอาไว้ก่อนนะคะ กดปุ่ม F10 ค่ะ ยังไม่ระบุผู้จำหน่าย BOI นะคะ ต้องการเซฟนะคะ กด Yes ตอนนี้โปรแกรมก็เพิ่มฐานข้อมูลสินค้านะคะ G7 คือค่าบริการติดตั้ง Data Warehouse ค่ะ เราจะใส่หมายเหตุไว้ด้วยก็ได้นะคะ ว่าเป็นแค่งวดที่ 1 นะคะ แล้วก็จำนวนครั้งคือ 1 ครั้ง ราคาขายนะคะสำหรับงวดแรกเป็น 100,000 บาทถูกต้องแล้ว ตอนนี้เราบันทึกเอกสาร Invoice ขายเชื่องานบริการนะคะ รายการวันที่ 10 กุมภาพันธ์รายละเอียดครบแล้ว กด F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะบันทึกบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เชื่อมโยงไปยังระบบบัญชีแยกประเภท โดยไป ลงบัญชีนะคะ ที่สมุดรายวันเล่ม SD เลขที่ voucher คือ 58020003 เป็นเอกสารใบส่งของทับใบแจ้งหนี้นะคะ เลขที่อ้างอิง SV 0001/00002 นะคะ ลูกค้าคือ K Motor เดบิตลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี 101303 ยอดเงิน 100,000 กับอีก 7,000 บาท แล้วก็เครดิตรายได้จากการบริการทั่วไปนะคะ รหัสบัญชี 41201 ซึ่งเกิดจากการผูกหน้าที่บัญชีไว้ที่กลุ่มของสินค้า ชื่อกลุ่มบริการนะคะ แล้วก็เครดิตภาษีขายไม่ถึงกำหนด 201103 7,000 บาท เนื่องจากรายการนี้เป็น invoice งานบริการค่ะ กดปุ่ม F10 นะคะ พิมพ์ invoice หรือไม่ yes นะคะ แล้วเราจะดูทางจอภาพกดปุ่ม print ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ invoice งานบริการแล้วนะคะ มูลค่า 100,000 บาท แต่เป็นภาษีขายไม่ถึงกำหนดนะคะ กดปุ่ม F10 ค่ะ กด Escape ออกนะคะ กดปุ่ม Escape ออกอีกทีหนึ่งค่ะ Cancel นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าเราเรียกรายงานภาษีขายของเดือนกุมภา จะมี invoice 2 ใบนี้หรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือต้องไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็นภาษีขายยังไม่ถึงกำหนดค่ะ เราเข้าไปที่รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หัวข้อรายงานภาษีขาย เมนูรายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติมค่ะ แต่เราจะเลือกเป็นเดือนกุมภานะคะ แล้วก็กดโอเค ดูจะทางจอภาพนะคะ กดปุ่ม print ได้เลยค่ะ จะเห็นว่ารายการของภาษีขายเดือนกุมภาจะมี invoice แค่ใบเดียวนะคะ คือวันที่ 1 จะยังไม่มีรายการวันที่ 5 กับวันที่ 10 เนื่องจาก invoice ขายทั้ง 2 ใบนั้น เป็นภาษีขายยังไม่ถึงกำหนดค่ะ แสดงว่าโปรแกรมบันทึกแล้วก็เชื่อมโยงไปถูกต้องนะคะ กด F10 เพื่อออกค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ 10 กุมภาการบันทึก invoice ขายเชื่องานบริการ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ